สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายทุกคนทุกคนเด้อ กินข้าว กินข้าวกับน้ำจ้ะ กินข้าวกับน้ำพริกกะปิ น้ำพริกกะปิหน่อไม้ต้ม นี่น้ำพริกกะปิ มามาพี่น้องมา แล้วก็มีไข่ต้ม ค่อยกินไปแล้วค่อยลืม อันนี้ผัดหน่อไม้ อืม อันนี้ไปต้มไอ้ ต้มยำขาหมู ต้มขาหมูต้มพะโล้ อันนี้ไปต้มจืด มันออกกล้องมาได้ อืมออกกล้องไปแล้วพี่น้อง กล้องมันแคบ อืม อืม อร่อย อืม บาย